นั่นใจอู้กับลูกอู้ลูกเลยกลัวฟ้าห้องกลัวปั้นฟ้าเร็ว
มา
ใจอู้กับแม่อย่าเอาอย่าง
กำเนี้ย กำแน่น
ตามเราเสียเสียนักเรียนได้เลยครับ
ฮะ
ๆไปไหนมา เล่นไหนมา
แต่บ้านเจมา
มันไม่ได้เป็น
เหรอ ฝนจะตกแล้วเข้าบ้านนั่นแล้วลูกเดี๋ยวฝนตกมาไปไหนไม่ได้นะ
ผมต้องอยู่บ้านยายซุกอยู่นี่
อืมกะเดี๋ยวก็เข้าบ้านเนี่ย
ก็แม่ก่อนจ้ะ
หึ
ถามว่าถามเสียนักเรียนกันถามเสียนักเรียนกัน
หืม
สองในนี้
เก็บดีๆเก็บดีๆ พูดกับแม่ดีๆพอตีมันเป็นได้ก็
กลับมาหันหน้าที หันหน้านี้ อันนี้ไป เนาะ อันนี้เห็นก็
ฮะ
สโนว์แมนเห่าห้องห้อง
เห็นนะ
บิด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 ดังดังนี่คนรอแจ้งแจ้ง
มันไหน
อืม
นิทานเรื่องสโนว์แมนเห่าห้องห้อง
อืม นะ น้องลิ้น ก็น้องลิ้นเนี่ยสติ๊กเกอร์อย่างนี้
ฮะ
จริงก็ว่าเหมือนเดิมนะ
เด็กๆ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 เดี๋ยวมันบดี
ฮะ
ก็ว่าเหมือนเดิมลูก ก็คือให้มันสู้เหมือนเดิม
เตือบน้ำแล้วก็ป้าแป้ง
คือหนา
ยัง จะปาแป้ง
ต้องกดให้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวให้กด
อืม สลีปนะ แมงอย่างหมูอะ หมูอุดอุดเหรอ
มันจะได้มันมืดนั่นละ บางทีก็
นะ
หันให้อยู่
นิดนึงเออ
กลับมาแล้วเหรอ
นิดไป
ยัง
นี่ดีกว่า
แกมดีๆแกมันมันนะหลุดมือนะ
เอาอย่างอยู่บนหูอะ
เห็นหนูเหรอ หนูมันร้องยังไง ปูดปูดเหรอ อันนั้นมันหมู
จี้จี้เดี๋ยวมัน
สลีปนะ
อัน แต่มาอู้กับลูกใจมาอู้จ้อยแต่มาอู้กับลูกใจก่อน
อะไรขายซื้อเสื้อให้น่ะ
ฮะ
แกมดีๆแกมันมันนะหลุดมือนะ
ขายซื้อเสื้อให้ อืม อืม อืม
อย่าเดินนั่นนะหลุดมือนะครับ
น้องนี้กินนมไหมยัง
ยัง
กินนมด้วยกันลูก จะได้ปัดสูง ก็กินนมด้วย
ตาตึงตีเลยแต่เจ้าไล่แล้วอ่ะมาเดี๋ยวนี้ใจมาได้ใช่นะมันจะได้นะ
จะได้
<laughs>
มันมาเข้าได้
นี่ว่า
เจ้าเป็นอย่างไร
ไก่ทอด
อ้าม เข้าตัวครับ
ใส่ป้อนเลย
ยาย ยายก็กินคนเดียวได้กะ
ของยายต้อยอ่ะยายต้อยอ่ะ
อืม
แต่น้ำปลามันต่ำ
ไอ้กิน
ยายเราใช้ปากถึงปากกินคนเดียวเลย ชีวิตยายแล้วนะยัง
หายแล้วก็พี่ ถามไปพบแล้วเป็นไข้หายแล้วก็
โทรหาแม่ต้อยไม่ไม่ไม่รับ
เอ๊ะเดี๋ยวมาหาได้นะอย่างด้วยนะ
ในแม่กาเรื่องของยายยุ่งอย่ารู้เลย น้องก็พอที่น้องก็ห้าปีนี้น้องไปเนี่ยของยาย ยายแบบจางเนี่ยนะ
เดี๋ยวเพลงข่าวได้ยินเลยนะเดียว นั่น
เขาห้องรักกับใจอุ้ยอะ
ใจอู้ใจอู้ก็แม่
อืมอันนี้ก่อนนะอันฟังห้องปิดทีวีแค่
โอเคโอเคไอดีไปก่อนไม่เป็นไร
โอเค
มันบ่ายกระโทรมาลูก
ฟ้า ร้อง
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไร
บ๊ายบายบ๊ายบายบอกแม่ปิดเลยบอกแม่
จุ๊บจุ๊บแม่
จุ๊บจุ๊บ
ปิดเลยอืม
จุ๊บ